不一要嘛。

Aduh, ordinary

อย่าคกคุกคลมจันยนอมากกูอ่ะเพกูเสร็จแล้วไงิไก่ไข่จากฟาร์มเราออกแล้วนะคะออเดอร์ order, รับออเดอร์นะคะเก้าแผงแรกขายเก้าบเาบาทจ้าแผงต่อไปไม่มีเก้บาทแล้วนะคะเชื่ดูดูลจิงอ่ะเชื่ดูดูจริงอะไร